Hello, motherfucker.
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมสวัสดีชาว ROX ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำ trick หนึ่งนะครับผมท่านเป็น trick ตกปลานะครับ ก็ ผมได้คิดค้นการตกปลาได้ trick หนึ่งนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆสูตรนะในการตกปลาให้มันง่ายขึ้นนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค มาครับการตกปลานะครับ มันก็ จะมีอยู่ หลายแบบนะครับ ถ้า ที่ผมทดลองมานะครับผม ก็เป็นการสลับเหยื่อแล้วก็สลับเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อมานะครับ100เหยื่อนะเห็นไหม100เหยื่อนะครับ แล้วก็ stamina มีอยู่ 2,000 stamina นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพี่จะทำการตกปลานะครับ ให้มันได้ ให้มันใช้100เหยื่อนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ใช้สูตรเนี้ย มันจะได้เหยื่อเท่าไหร่นะครับ บางคนก็จะตกอยู่ช่วงแบบปกตินะ การตกจะอยู่ใช่100เหยื่อจะได้ของที่แบบต้องการประมาณ 60 นะครับ อยู่ประมาณ 60% ที่ได้ของนะ แต่พี่จะเพิ่มการตกปลาเนี่ยให้มันเป็น 90% นะครับผมให้มันได้ของแบบ เต็มเกือบ 100% เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับผมทุกคน ก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็โยนเหยื่อไปนะครับ ถ้าเราเล่นในโทรศัพท์นะ โยนเหยื่อไปนะครับ <coughs> โยนเหยื่อไปเลือกเหยื่อมาหนึ่งอย่างนะครับโยนเป็นหางลิงนะ โยนเหยื่อไปนะครับ โยนไปครับ พอโยนไปแล้วนะครับ พอมันขึ้นตรงที่กดตกใช่ไหมกดค้างเลยครับ กดรูปเบ็ดค้างครับ กดปล่อยครับ ผมนี่เห็นไหมมันก็ได้ของที่ต้องการนะครับ ก็คือของที่เราจะไว้คราฟนะครับนี่ไง คือชิ้นที่เราต้องการก็คือชิ้นนี้นะครับ สมมติเราใช้หางลิงตกก็ต้องได้ตัวเนี้ย100ชิ้นใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าท้ายคลิปเนี่ย จะได้ตัวเนี้ย100ชิ้นหรือเปล่ากับ 2,000 stamina อาจจะไม่ถึง 2,000 stamina ก็ได้นะครับ ใช้100เหยื่อใช้100เหยื่อนะครับผม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ต้องการนะครับก็คือ ชิ้นนี้นะครับ ไอหอยนี่ฮะเนี่ยต้องใช้ตัวดอกกิ่งไม้ตกนะครับพี่ก็เตรียมกิ่งไม้ มา100กับหางลิง100นะครับโอเคหางลิงใช้ไปละ นี่ครับกิ่งไม้100กับหางลิง100นะครับโอเค ก็สูตรนี้นะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ กดตกไปครับผม กดตกไป พอรูป ตกเบ็ดไอ้ขึ้นมาให้กดค้างไว้เลยนะครับ ค้างไว้พอถึงสีฟ้าหรือมันให้เป็นสีเขียวเนี่ยให้เรารีบปล่อยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้นะ กดตกเบ็ดไปนะครับผมพอให้เป็นสีเขียว นะครับ ให้เรารีบปล่อยทันทีนะครับ ให้มันตรงนะครับ ผมอันอย่างนี้คือสูตรไม่เข้านะ ให้เราทำการอีกสูตรหนึ่งครับ ให้เราทำการเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ผมเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่ออะไรก็ได้ครับ ผมเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปแล้วกดโยนไปครับผมกดค้างรีบปล่อยนะครับนี่ครับได้เปลือกหอยนะครับดูนะครับว่าจะได้ก้อนหินกับเปลือกหอยเท่าไหร่นะครับกับการใช้สูตรนี้ในการตก100ครั้งอ่ะอย่างละ100เหยื่อนะมันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่จะกอไปเลยนะครับแล้วไปดูกันตอนที่เหยื่อหมด100เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคไปครับผม โอ้โหมากดค้างนะครับผมถึงปุ๊บรีบปล่อยนะครับ พอเราได้2ชิ้นนะครับสูตรนี้ลืมบอกไปพอเราได้2ชิ้นเปลือกหอยเมื่อกี้ได้2ชิ้นใช่ไหมให้เราการทำการเปลี่ยนเหยื่อครับผมเปลี่ยนมาเป็นหางลิงเหมือนเดิม กดค้ากดไปกดตกปลาไปครับผมพอขึ้นมากดค้างครับพอเขียวรีบกดนะครับผมรีบปล่อยนะฮะ ก็คือเรากดค้างไว้พอเขียวปุ๊บนะครับผมคือมันมาถึงหลอดปะรูปไข่ปลาเนี่ยให้รีบปล่อยนะครับผมถ้าเราปล่อยไม่ตรงเห็นไหม มันจะไม่ได้ของเลยครับผม เนี่ยพอมันไม่ได้ของเราก็เปลี่ยนเหยื่อครับผม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับอย่างละ2ครั้งอย่างละ2ครั้งนะครับผม ค้างปล่อยนะครับ โอเคไม่เข้านะครับ ถ้าไม่เข้าเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ ดูนะครับ กดค้างไว้นะครับผมอ้าว โอ้มันแหลกนะครับทุกคน <coughs> ดูใหม่นะครับดูใหม่นะครับ กดค้างนะครับปล่อยนะครับ <coughs> มันก็ คือมันไม่ถึงกับ มันบางทีมันไม่เข้าทุกไม้อะทุกคนแต่ว่ามันก็ คือดีกว่าตกเฉยๆอะมันก็ คือพี่ตกแบบได้ง่ายมากอะทุกคนดูนะ ปึ๊บเมื่อกี้ได้หินแล้วใช่ไหม ปึ๊บนี่ไหมให้เรารีบปล่อยคือมันอยู่ที่ฝีมือเราด้วยอะ ถ้าเราฝีมือเราดีอะมันก็ตกได้ง่ายอะทุกคน100ชิ้นพี่ตกได้แบบ ได้เกือบ ได้แบบ90ชิ้น80ชิ้นอย่างเงี้ย มันก็ดีกว่าแต่ก่อนปะที่เราตกได้60ชิ้นต่อเหยื่อ100อะ นะครับ นี่ครับค้างไว้พอเขียวปุ๊บรีบปล่อยนะครับถ้าปล่อยช้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน คือมันก็อยู่ที่เราฝีมือเราด้วยแหละแล้วก็การกดเนี่ยมันก็เป็นช่วยเพิ่มให้มันให้ได้เหยื่อง่ายๆขึ้น เขียวปุ๊บปล่อยนะครับ ทำไมไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งครับ เยือนเหยื่อไปขึ้นมากดค้างนะครับผม หลอดปะเขียวปุ๊บปล่อยนะครับอ๋อไม่เข้านะครับ ถ้าไม่เข้านะครับมีเทคนิคหนึ่งนะครับทุกคน ให้เราทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ ปึ๊บ มานะครับ1นะครับหอย1นะ ปึ๊บ มานะครับ ค้างไว้ ปึ๊บเนี่ยฮะถ้าปล่อยช้าจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวพี่จะตั้งใจทำการตกดูนะฮะ ขอตั้งสมาธิก่อนนะครับ ค้าง ปุ๊บเขียวปล่อยนะครับโอเคหนึ่งมาหนึ่งนะครับ ปุ๊บ คือมันอยู่ที่การฝีมือเราล้วนๆเลยครับนี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ตรงยังไงมันก็ไม่ได้ครับทุกคนเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อก็ได้นะทุกคนนะลองดูนะ ปุ๊บเห็นไหม คืออยู่ที่ฝีมือเราล้วนๆเลยคือสูตรเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนอะไรพี่ก็ไม่ค่อยเชื่อนะพี่ว่าแบบ มันอยู่ที่การกดของเราเห็นไหม คือมันต้องเขียวปุ๊บรีบปล่อยปั๊บอย่าให้มันเขียวนาน คือเดาจังหวะก่อนเลยแบบก่อนจะเขียวเรารีบปล่อยก่อนเลยก็ได้เนี่ยเห็นไหม คือเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเหยื่ออะไรหรอกนะจริงๆแล้วคือสูตรนั้นนะพี่ไปหามาจากในแอปใน YouTube นะแต่ว่า พี่มาลองทำเองอ่ะคือไม่ต้องอะครับสูตรนี้เลยนะครับกดค้างเนี่ยแหละกดค้างพอเขียวปุ๊บรีบปล่อยเขียวปุ๊บรีบปล่อยเห็นไหม เข้าทุกไม้ครับบอกเลยเข้าทุกไม้ครับ เนี่ยดูครับ กดค้างนะครับ เขียวปล่อยเห็นไหมอันนี้คือปล่อยช้านะครับ นะไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อนะ มันอยู่ที่เรากดนะครับพี่ว่านะ ปุ๊บเนี่ยไหม ก่อนจะเขียวนิดนึงรีบปล่อยคือปล่อยให้ทันให้สุดอ่ะคือให้เร็วที่สุดอ่ะเขียวปุ๊บปล่อยปั๊บ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ปล่อยก่อนนะ คือจะปล่อยก่อนก็ไม่ได้นะต้องปล่อยแบบพอดีนะทุกคน ปุ๊บเห็นไหม เข้าเห็นไหม เดี๋ยวดูนะว่า100เหยื่อเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่นะสูตรนี้นะ ปุ๊บนะทุกคนเห็นไหม เข้าทุกไม้อะครับทุกคนบอกเลย สูตรนี้ กดค้างนะครับเขียวปุ๊บรีบปล่อยอันนี้คือปล่อยเร็วนะครับ ต้องเขียวนะต้องรอมันเขียวจริงๆนะฮะทุกคนจ้องตรงที่เขียวๆเลยต้องตรงเบ็ดเลย เขียวเนี่ยเห็นไหมเดากันเลยว่าแบบมันต้องเขียวอ่ะมันต้องเขียวแน่นอนก่อนจะถึงปะ ก่อนจะถึงจุดปะนิดเดียวเอง เนี่ยเห็นไหมเข้าทุกไม้อะครับทุกคน สูตรนี้พี่ก็เพิ่งจะทดลองนะยังไม่คล่องนะเห็นไหมก็ยังมีพลาดบ้างเห็นไหม แล้วไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเหยื่อหรอกนะทุกคนมันลำบากรำคาญนะ เล่นแม่งเหยื่อเดียวยาวๆไปเลยแต่ว่าแบบ มันก็ มีเข้าบ้างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะ กอไปเลยนะครับกับการตกปลานะฮะแล้วก็ เอานี้แบบตัดภาพไปเลยดีกว่านะครับมันไม่ต้องมานั่งดูกันเนาะพี่จะทำการตัดภาพไปเลย เอาละครับทุกคนก็มาถึง10อันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวพี่จะตกให้ดูนะครับว่า10อันเนี่ยมันจะ ได้เท่าไหร่นะครับกับการตกปลาในครั้งนี้นะครับโอเคไปครับผม สมาธิต้องดีนะครับ สมาธิต้องมานะครับ คือพี่ค่อนข้างจะเนี่ยเห็นไหมหลุดนะครับผมสมาธิหลุดแล้วกดไม่ตรงนะครับผม กดตรงจุดปะนะครับผม เล็งตรงจุดปะแล้วก็ให้มันขึ้นเขียวให้ดีนะครับเปาะปุ๊บนะครับผมเนี่ยฮะ ก่อนจะถึงจุดปะนิดเดียวครับผม ก่อนจะถึงจุดปะนิดเดียวเองนะฮะ ดูนะครับผม เนี่ยโหเห็นไหมได้กบนะครับ ก็ถ้าเรามันอยู่ที่แบบว่าความชำนาญของเราเนาะเนี่ย พี่ใช้ความเคยชินมากกว่าก่อนจะถึงจุดปะนะครับพี่จะรีบปล่อยทันทีนะครับผม กดที่โยนนะครับผม กดที่ตัวเบ็ดค้างไว้นะครับ เกือบถึงจุดปะนะครับเนี่ยปล่อยเลยครับเกือบถึงจุดปะนะครับเกือบจะถึงจุดปะนะครับปล่อย นะครับก็พี่อยากให้ทุกคนปรับกราฟิกให้มันต่ำนะครับผมเวลากดจะไม่กระตุกนะครับ ช่วงแรกที่พี่กดไปเนี่ยมันกราฟิกสูงนะครับผมแล้วมันก็บางทีก็กระตุกบางทีก็ lag นะครับผมทำให้เสียเหยื่อไปฟรีนะครับผม นี่นะครับนี่นะครับเห็นไหมเข้าทุกไม้นะครับ ก็สูตรนี้ก็อยู่ประมาณสัก 70% ได้นะครับ คือมันก็เข้าดีนะทุกคนแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะกระตุกบ้างหรือว่าแบบ lag บ้างนะฮะ ปล่อยเนี่ยเห็นไหมได้นะครับผม หรือเราจะสลับเหยื่อก็ได้นะสลับเป็นเนี่ยสลับเป็นเหยื่อฟรีก็ได้นะทุกคนเห็นไหม อ๋อ stamina หมด แป๊บนึงนะครับ ตกจน stamina หมดเลยไหม <coughs> มาเดี๋ยวสลับเหยื่อให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อแบบธรรมดานะทุกคนก็สามารถตกได้กันนะถ้าเราแบบว่า ฝีมือ ตกได้เหยื่อแบบที่ต้องที่ใช้แบบในการใช้เหยื่อเสียตังค์อ่ะ อันนี้ก็ได้หญ้าธรรมดานะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น <coughs> ดอกไม้ กิ่งไม้ เอ้ยเปลี่ยนเป็นหนอนดิ ปึ๊บนะครับ กิ่งไม้มันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเป็นหนอนนะครับทุกคน ดูนะครับ ปึ้งอ้าวไม่ได้นะทุกคน ลองใช้สูตรสลับเหยื่อดูสิ สูตรสลับเหยื่อนะครับ แล้วก็กลับไปเหยื่อเสียตังค์ ปึ๊บ คือบางทีมันก็ บางคนก็จะใช้สูตรแบบว่าเขาเรียกสลับเซิร์ฟเวอร์นะครับเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่พี่ว่าพี่ไม่ต้องมันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นปะทุกคนเราก็ตกไปนะครับได้เท่าไหร่มันก็เท่านั้นอ่ะ แต่ว่าขอให้เรากดให้มันดีก็พอนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมได้ลูกสีฟ้านี่คือ เหยื่อหนอนที่ต้องการคือลูกสีฟ้านะครับ ดูนะครับ ให้มันตรงนะครับโอ้โหได้กุ้งว่ะ คือเหยื่อไอ้หนอนนี่ต้องได้ลูกสีฟ้านะครับทุกคน ดูนะครับ ตั้งใจกดนิดนึงนะเห็นไหมเข้าหนึ่งนะครับผมดูเข้าอีกหนึ่งไหม ค้างไว้นะครับ ถึงปะปุ๊บปล่อยอันนี้ปล่อยไวไปนะครับ คือต้องให้ขึ้นปะกับขึ้นเขียวนะครับผมแต่ว่าพี่จะไม่มองเขียวนะพี่จะมองปะซะมากกว่า นะครับเนี่ยไหม คือมันใช้ความเคยชินนะครับ มันจะแบบตกบ่อยๆมันจะรู้เองว่าจุดไหนที่แบบสมควรกด แล้วมันจะได้นะครับเห็นไหมคือมันพี่ใช้ความเคยชินมากกว่าบางทีอาจจะไม่ถึงปากด้วยซ้ำนะครับ ปึ๊บนะครับ เนี่ยเห็นไหมเข้า3เม็ดละทุกคน ดูเม็ดที่4นะ เข้าไหม คือเราต้องมันอยู่ที่ความชำนาญของเรานะครับ นะเข้าเม็ดที่5นะครับ เห็นไหมทุกคน5เม็ดติดอ่ะ ปึ๊บขนาดเร็วนี่เห็นไหม เร็วก็ยังกดได้นะทุกคนมันอยู่ที่ความชำนาญของเรานะครับ ปึ๊บนะครับกดค้างปล่อยนะครับเม็ดที่6เม็ดที่7แล้วเห็นไหม7เม็ดติดกันนะฮะ มันอยู่ที่ความชำนาญในการกดนะครับ นี่ฮะ8เม็ดติดนะครับ8เม็ดติดนะครับ เทคนิคการตกปลานะครับก็ มีคร่าวๆประมาณนี้โอเค ไม่ได้นะครับผมโอเคก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับกับการ ตกเทคนิคการตกปลานะครับผมเมื่อกี้พี่ตกไป100ชิ้นใช่ไหม ได้มา60ได้มาเปลือกหอยมา61เราก็ได้ก้อนหินมา68นะครับผม ก็อยู่ประมาณสัก 70% ได้นะตรงนี้อาจจะพลาดเยอะไปหน่อยนะช่วงกระตุกอะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณกระตุกมีนิดหน่อยนะครับอาจจะอยู่ประมาณ 70% นะครับพี่ให้เป็น 70% แล้วกัน ไม่ถึง 90 นะทุกคนนะ สูตรนี้นะทุกคนแต่ว่าก็โอเคนะแต่มันอยู่ที่ความแบบ ความเสถียรของเกมด้วยแล้วก็แบบไหลลื่นถ้าไม่กระตุกนะ พี่ก็เสียไปหลายเหยื่อไง นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละครับมาบอกเทคนิคนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีเทคนิคตกปลาแบบใหม่มาเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับผมทุกคน โอเค ขอตัวไปแล้วนะครับผม แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เผื่อจะมีคลิปดีๆมาอีกนะครับผม บ๊ายบายนะครับไปแล้วครับ <laughs> เล่นตัวผู้หญิงนะครับทุกคนมันดูสวยดีโอเคแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย ไปแล้ว